สวัสดีครับพรเจริญจักรกลนะครับ ต้องขอเว้นห่างหน่อยครับ ตัวนี้เป็นครั้งแรกที่เรา test ฮะใบวายแฮมเมอร์นะครับเปียวเลยลูกตามสบายเลยลูก ลองงูนะ ต้องขอต้องขอซูมถ่ายแล้ว มันโหดจริงๆ ตัวนี้เหมาะกับใบวายแฮมเมอร์นี่เหมาะกับเครื่องสามสิบกว่าแรงขึ้นไปนะครับ โอ้โหดูครับ เดี๋ยวต้องไปดูของ before เนี่ยดูดูภาพก่อนนี่ มันมันเอาเอาเละเลยนะเนี่ย ดูครับ ตอนนี้พงใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับก็บอกว่ามันจะดึงกำลังเครื่องหน่อยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกที่หนึ่ง นี่ครับ ดูหญ้าครับดูเข้าไปนี่ใหญ่มากเลยฮะเนี่ย พงจริงๆเลยนะครับ โหดจริงอะแฮมเมอร์ ถ่ายไม่เป็นภาษาเลยครับผม โอ้โห ทำไมอะ งูเหรอ งูเละเลยใช่ไหม เละเลย ตายยัง ไป
ครับ พี่พี่ทำอะไรได้เนี่ย
เอออย่าพูดอย่างนั้น โอ้โห ขอโทษด้วยงู เต็มหัวเลยอ่ะ
หัวเราะกรี๊ดเลย
อันนี้ดีคลิปสด <laughs> เฮ้ยเจองู โอเคใครอยากใครชอบกินงูก็เชิญเลยแล้วกันเดี๋ยวทำบุญให้เขาหน่อย เขาเจ็บ
มันยังดิ้นอยู่อะ
ไม่ตายก็ดีแล้วแต่ว่าไม่ล่ารอดหรอกเบียร์ ต้องโดนนักบ้างแหละ ตัวนี้วะที่กินหมาเปล่าวะ
เออ อะไรไปเลยอ่ะ
โอ้โหดูดิเห็นเลือดวะเห็นเลือดวะ เห็นเลือดวะ
ฮัลโหล
เห็นเลือดวะ ไอ้เหี้ยจ่อยเลยอ่ะ โอ้ ไปไม่เป็นเลยมึง
ตอนแรกคิดว่าเจอไอ้
ไอเสียงไอเสียงนั่นไงเสียงปุ๊บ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 นั่นน่ะมันมีเสียงนึงอ่ะที่มึงกำลังปุ๊บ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 อยู่อ่ะ เดี๋ยวพักก่อนตั้งหลักก่อน ทำใจไม่ทัน <laughs> ทำใจไม่ทันครับเจองูเจองูหลวมตัวเบ้อเร่อเลยครับ กูกะแล้ว
โอ้ยไฟปิ้นเลยอ่ะพี่
ถึงบอกไง ไอ้เหี้ยไม่รอดหรอกมึงจะพูดทำเหี้ยอะไร
พี่ก๊อฟไฟปิ้นเลย
ตัวใหญ่นะเนี่ย
มีไข่ด้วยอ่ะก๊อฟ กินเปล่า ก๊อฟไปดูดิ กูไอ้กูผิดด้วยกูผิดด้วย เดี๋ยวทำบุญให้เขาแล้วกันนะ
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดหรอกขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่ใช่ใบวายด้วยมึง
กินไข่กินอะไรมา
มีไก่อยู่เหรอ
เออกินไข่ไก่
มีไข่ไก่ด้วย
ไข่มันนะดิไม่ได้ไข่ไก่หรอก
เราไม่เห็น
ไข่เขาอะดิขอโทษด้วยนะครับ
เห็นได้ไงแต่ดูตัดเตียนมาก
ไม่เห็นเลย
โอ้โหไม่ต้องคุยเรื่องตัดเลยอะ
เขาอ้าปากแล้วว่า
เรียบร้อยแล้ว
ไม่รอด
ไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอกหนักขนาดนี้ยาวด้วยใหญ่ด้วย
สามเมตรสองเมตรเนี่ยสองเมตรกว่า
มันเกินจริงปะเนี่ย
โอ้
งูบอกเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย
เจ็บเจ็บ
ทำ